โดนนะครับ โดนเลยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดดลงมาข้างล่างเลยนะครับ สายสวยอยู่นะผม
เก็บครับ นานๆนะครับผม
นานๆจะได้เจอทีนะครับผม สองตัวแล้วตัวใหญ่
ตั้งแต่ตัววาแล้วครับก็ตัวเดียวนี่เดียวนี่ เดี๋ยวมันข้ามครับ
โอเค
ตัวผู้ด้วยนะครับผม
ใช่เหรอ
ได้
ไหนอ่ะ
อ่า
ใช่เหรอ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วผมกับทริปตกปลานะครับวันนี้เรามาตกปลาที่น้ำตกนะครับเพื่อเรามาหาปลาพวงกับปลาจาดกันนะครับ วันนี้เราออกมาประมาณสิบโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม น้ำตกสวยๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เราออกมาสายอีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นการเดินขึ้นไปอย่างเดียวนะครับเพื่อจะไปตกอยู่ด้านบนจะลองไปใหม่ที่เราไม่เคยไปดูนะครับ ยังไงฝากติดตามชมผลงานด้วยป่ะเดี๋ยวเรารีบเดินขึ้นไปก่อนนะครับ
โอ้ยมี อันนั้นน่ะ ที่เห็นปลาคงตัวนั้นไหม
อ่า
ห่างดำๆอ่ะ
อ่า ร้อยทน โอ้ยเอาไม้ไปไปด้วย ไม้ไปด้วย โอเคหลุดแล้ว ตายแล้วนะครับ โอ้ ก็จะได้ตัวนะครับ นานมากๆครับตัวนี้
เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวอด
ไม่อด
สวิงไม่ได้มาเลย
ไม่ได้เอามาสวิงลืม ตัวผู้ตัวเมียเอ่ย
ตัวเมียครับ จุดแดงแป๊ดเลย
นี่นะครับหนึ่งแต้มของเราโอ้ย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  เก็บใส่กระชังก่อนดีกว่า เหยื่อที่ผมใช้เป็นเหยื่อปลาจิเหมือนเดิมนะครับเป็นปลาหมึกนะครับขนาดสองกรัมนะครับผมใช้ตะขอ single hook ตัวเดียวนะครับ โดนเลยครับ โดนแล้วผม
ตายแล้ว
โหเป็นปลาจ่าตัวใหญ่นะครับสีออกทองๆเลยนะ
ไปดีกว่า
ฮะ เอาไปทำไมอ่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ ไปทำไม
ตัวไซส์สวยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหาปลาพวงไปเลี้ยงนะครับผม
ดอก จะสวย
สวยจริงแต่ไม่มีปลา
น้ำอ่ะเรือปะ สวย มันสามารถ
โอ้โหปลาจาดไซส์สวยนะครับ วันนี้เราได้แต่ปลาจาดจริงๆครับผม
ติดอากาศครับ